สวัสดีครับ ได้ยินใช่ครับ ได้ยินชัดนะครับ เออ ผมไม่แน่ใจพอดี ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับ อยู่ที่ออสเตรเลียนะครับ ก็เลยต้องใส่เสื้อกันหนาวนะครับ ที่นี่อุณหภูมิอยู่ประมาณ สิบ องศาได้ นะครับ ก็ตอนนี้ที่เมลที่เมลเบิร์นนะครับ ที่ออสเตรเลียอุณหภูมิ สิบ องศา แล้วก็เวลาตอนนี้ประมาณห้า ห้าทุ่มนะครับ จะเร็วกว่าเมืองไทยประมาณสัก สาม นาที โอเคนะครับ คือ คือตอนนี้ใช้แท็บเล็ตในการไลฟ์สดอยู่นะครับ ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการให้ข้อมูล ที่นักข่าวมาสัมภาษณ์นะครับ คราวนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามีคนเข้าดูปริมาณเท่าไหร่กี่คนนะครับ จะเห็นแต่แค่คอมเมนต์เฉยๆนะครับ โอเค เอาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเพื่อให้คลิปเนี่ยกระชับนะครับ แล้วก็สรุปประเด็นสั้นๆนะครับ ตามที่มีประเด็นที่นักข่าวมาสัมภาษณ์นะครับ คือนักข่าวที่มาสัมภาษณ์ทางทางสยามอินเตอร์นะครับ ผมในฐานะเป็นผู้ก่อตั้งนะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดนะครับ ก็จะให้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆ มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ ติดต่อมานะครับ เต็นท์รถนะครับ มีความไม่สบายใจนะครับ ในเรื่องของการที่รับได้รับข่าวข้อมูลข่าวสารที่ไม่ถูกต้อง ใช้คำว่าไม่ถูกต้องแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าตอนที่ให้สัมภาษณ์แต่ละสื่อครับ ผมใช้เวลาสัมภาษณ์เนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ซึ่งแต่ละสื่อที่ทำคลิปออกไปอะครับ เขาก็ได้ทำการไปตัดจากชั่วโมงครึ่งตัดเหลือบางทีสามสิบ สามสิบวิหนึ่งนาทีบ้าง หรือบางทีครึ่งชั่วโมงอะไรก็ตามปฏิปต่อไป ซึ่งซึ่งการให้ข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยมันยาวกว่านั้นเยอะนะครับ แต่ทางนักข่าวอาจจะ ต้องการทำข่าวเพื่อให้กระชับได้ใจความก็เลยให้ข้อมูลที่ค่อนข้างจะสั้นนะครับ แล้วเต็นท์รถอาจจะมีความเป็นห่วงนะครับ ก็เลยติดต่อมาว่าเออทำไมทางพี่เอ็มให้ข้อมูลแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับ มีผลกระทบกับทาง เต็นท์รถมือสองนะครับ โอเค ผมจะสรุปประเด็นสั้นๆอย่างนี้นะครับ ที่ทางผมเนี่ยให้ข้อมูลกับทางนักข่าวไปนะครับ จะมีช่องของช่องสาม นะครับ ช่องไทยไทย ที บี เอส ประชาชาติธุรกิจ นะครับ แล้วก็ฐานเศรษฐกิจนะครับ B-Time Trader เค พี อมรินทร์ จสร้อย The Insight Business Tomorrow นะครับ ผมให้อยู่ประมาณสิบ สิบกว่าช่อง แค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ให้ข้อมูลแค่นั้นเอง นะครับ เดี๋ยวอัปเดตคนให้ด้วยละกัน เพราะผมไม่เห็นในหน้าจอว่ามีคนดูเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือเนื้อหาที่อธิบายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะได้รับข้อเท็จจริงครบหนึ่งชั่วโมงก็จะได้ได้ข้อมูล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่แค่ฟังข่าวแล้วแบบว่าโอ้โหแบบว่าคือเข้าใจผิดๆกันนะครับ ผมให้ข้อมูลข่าวเนี่ยครับ ประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับแต่ละช่องนะครับเต็ม พิกัดเลยนะครับโอเคคราวนี้ประเด็นของการที่ทางนักข่าวมาสัมภาษณ์นะครับว่าทำไมถึงมาสัมภาษณ์ทาง เอส ไอ เอ นะครับเนื่องจากว่าเราได้เห็นข่าวมาแล้วถูกไหมครับข่าวที่เราเห็นกัน จะติดขัดบ้างนะครับหรือดีเลย์บ้างต้องขอโทษด้วยนะครับเนื่องจากว่าอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับตอนนี้อากาศ สิบ องศาหนาวมากโอเคฉะนั้นที่ผมบอกไปทั้งหมด สิบ กว่าช่องเนี่ยนะครับเขาก็ทำการตัดคลิปข่าวต่างๆนะครับแล้วก็ ที่ออกข่าวไปต่างๆเนี่ยนะครับข้อมูลไม่ไม่ สักครู่นะครับ โอเคกลับมาออนไลน์แล้วนะครับพอดีอาจจะติดติดขัดขัดบ้างนะครับในคลิปผมไม่มั่นใจว่าจะอาจจะกระตุกบ้างนะครับโอเคผมทีละประเด็นเลยแล้วกันนะครับในเรื่องของข่าวที่ออกไปทั้งหมดนะครับตั้งแต่เศรษฐกิจต่างๆภาพรวมของประเทศไทยเรารู้อยู่แล้วว่าเศรษฐกิจเมืองไทยไม่ดีทุกคนทราบแน่นอน จี ดี พี ลดลงนะรัฐบาลไม่มีโครงการใหม่ๆปัญหาด้านการเมืองสงครามเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยรุมเร้าเข้ามาเราเห็นข่าวอยู่แล้วว่า มีโรงงานปิดตัวจำนวนมากถูกไหมครับเราเห็นข่าวว่ามีรถยึดจำนวนมากนะครับ เอ็น พี แอล สูงนะครับคนผ่อนรถไม่ไหวผ่อนบ้านไม่ไหวนะครับโรงงานปิดตัวไปคนตกงานอันนี้คือข้อเท็จจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้นะครับฉะนั้น วงจรทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นมานานแล้วในระบบของของเมืองไทยนะครับท้ายสุดมันจะสะท้อนมาที่ไหนครับท้อนที่การยึดบ้านยึดรถ เพื่อขายทอดตลาดให้กับผู้เช่าซื้อที่ที่ผ่อนไม่ไหวนะครับนักข่าวก็เลยมาทำการสัมภาษณ์นะครับก็อยากได้ข้อมูลที่แท้จริงว่าเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้นการให้ข่าวนะครับจะมีอยู่สองประเด็นผมบอกก่อนนะครับมีสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งคือข้อเท็จจริงในบริษัท เอส เอ ประมูลข้อเท็จจริงตัวเลขสถิติต่างๆเกิดอะไรขึ้นประเด็นที่สองนักข่าวถามว่าแล้วอนาคตจะเป็นอย่างไร โอเคนะครับมีสองประเด็นนะครับฉะนั้น ถ้าข้อเท็จจริงของบริษัทเราก็ให้ข้อมูลตามข้อเท็จจริงที่เรามีอยู่นะครับเดี๋ยวจะลีทีละหัวข้อหัวข้อไปให้นะครับส่วนประเด็นที่สองเรื่องอนาคตเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับเขาถามว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรผมก็ตอบตามความเห็นส่วนตัวนะครับผิดถูกผมไม่รู้แต่ผมคิดว่าจากประสบการณ์ยี่สิบปีมาเนี่ย น่าจะเกิดแบบนี้ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับเอ่ออนาคตก่อนเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปเข้าที่ประเด็นต่างๆโอเควันนี้คำถามแรกก่อนครับ ประเทศจีนมีนโยบายอย่างไรนักข่าวก็ถามแบบนี้นะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าของจีนราคาถูกถูกไหมครับเมื่อก่อนคุณภาพไม่ดีแต่ณวันนี้ของจีนดีและถูกด้วยทั้งดีและถูกด้วยฉะนั้น จีนเนี่ยได้เข้าเขาเรียกว่าเข้าไปเขาแหละเข้าไปแข่งขันในธุรกิจต่างๆนะครับตั้งแต่ทีวีตู้เย็นมือถือนะครับบ้าน เทคโนโลยีต่างๆจีนเข้าไปหมดเลยนะครับตอนนี้เข้ามาสู่ในหมวดของรถนะเพื่อนๆก็จะเห็นรถ อี วี ถูกไหมครับว่ารถ อี วี เนี่ยตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้างยอดขายจีนเป็นยังไงบ้างแซงหน้าของของเทสลาหรือยังเราก็ดูตามข่าวไปแล้วกันนะครับฉะนั้นนโยบายของจีนเนี่ยคุณจะเห็นว่าราคาค่อนข้างถูกถูกไหมครับมันก็จะ dump ราคาลงไปเรื่อย dump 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 ไปเรื่อยท้ายสุดพอ dump ถึงจุดหนึ่งผมก็บอกว่าเอางี้นักข่าวเอาฟันธงกันง่ายๆเลย การที่จะเป็นเจ้าตลาดนะครับ มันมีอยู่แค่เหตุผลเดียวคือ ต้องอ่าต้องสองเหตุผลของดีและราคาถูกถูกไหมครับ ผมก็บอกว่าอ่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่ อี วี ราคา ห้าแสน และวิ่งได้ตลอดชีวิตคำว่าวิ่งได้ตลอดชีวิตไม่ได้ว่าชาร์จครั้งเดียวแล้ววิ่งตลอดนะครับมัน auto ชาร์จไปเรื่อยๆถูกครับตอนนี้วิ่งได้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแล้วเมื่อก่อนชาร์จได้แค่วิ่งครั้งหนึ่งประมาณร้อยกว่าโลตอนนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย แล้วในอนาคตมันจะชาร์จแล้ววิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆฉะนั้นการวิ่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหมายความว่ามันไม่ต้องชาร์จแล้ว ฉะนั้นเวลาสินค้าของจีนนะครับจะชนะคู่แข่งได้ทำไง รถ อี วี มีอยู่แค่สองประเด็นคือหนึ่งถูกสุดๆจนคนไปซื้อป้ายแดงไม่ซื้อมือสองกับสอง รถชาร์จได้ตลอดไปเลยไม่ต้องชาร์จแล้วสองปัจจัยเนี้ยชนะขาดคู่แข่ง แล้วเมื่อก่อนนะครับรถ อี วี มีอยู่ สามพัน กว่า สามพัน กว่าแบรนด์ตอนนี้เหลือประมาณไม่ถึงร้อยแบรนด์ละฉะนั้นการแข่งขันแบบนี้มันเกิดขึ้นแน่นอนแล้วมันไปกระทบกับรถน้ำมันถูกไหมครับเพื่อนๆก็เห็นว่ารถน้ำมันเนี่ยก็เริ่มล้มหายตายจากไปปิดโรงงานไปขายไม่ตามเป้ายอดขายลดลง ฉะนั้นการที่แบรนด์ของจีนเนี่ยนะครับในธุรกิจที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาต้องเพิ่มปริมาณให้มากขึ้นเรื่อยๆขายให้เยอะขึ้นเรื่อยๆโดยการดั้มราคาและทำให้สินค้ามีคุณภาพ แน่นอนครับมันก็กระทบราคารถมือสองอยู่แล้ว ผมก็ให้สัมภาษณ์ตรงไปตรงมาเลยว่าราคามือสองเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยคืออะไรหนึ่งรถ อี วี สองภาครัฐ ถูกไหมครับว่าจะเป็นอย่างไรฉะนั้นถ้ารถ อี วี ดั้มลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคำถามคือรถมือสองจะราคาตกไหม ใครบอกไม่ตกเถียงก็ว่ากันด้วยเหตุผลเลยครับ ถ้ารถ อี วี ราคาในอนาคตราคา ห้าแสน มือสองจะเหลือเท่าไหร่ ผมก็ให้ข้อเท็จจริงไปนะครับถึงมุมมองว่าอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น และเมื่อปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ย รถที่ยึดเข้ามาเนี่ยก็ปริมาณก็เขาออกข่าวทั่วไปครับ สามแสนห้าหมื่น คัน ถูกไหมครับชัดเจน สามแสนห้าหมื่น คันปีนี้ปีก่อนหน้านั้นประมาณ สองแสนห้าหมื่น ข่าวก็ออกทั่วไป เขาเขาเลยถามว่าคาดการณ์ว่าอีกปีถึงสามปีเป็นเท่าไหร่ผมก็บอกปริมาณอยู่ สามแสน คัน ฉะนั้นตัวเลขพวกเนี้ยมันคือการประมาณการจากจากความเห็นส่วนตัวถามว่าไฟแนนซ์ไปถามไฟแนนซ์ว่าเขาไม่ได้ยึดแล้วคือต้องอธิบายก่อนว่าการที่ไฟแนนซ์ไม่ยึดด้วยจากเหตุผลอะไร หนึ่ง ถ้าเขายึดเยอะราคาถูก ขาดทุนเยอะเจ็บตัวเยอะหนี้เสียเยอะเขาก็ต้องชะลอการยึดถูกไหมครับเขาก็ไม่ได้อยากยึดหรอกครับ เขาก็ต้องชะลอไปเรื่อยๆฉะนั้นการที่เขายึดน้อยมันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีรถจะยึดนะครับมันมีรถยึดเยอะแต่เขาพยายามชะลอการยึดผมถึงบอกว่าปริมาณการยึดรถมันจะประมาณ สามแสน อีกประมาณ สามถึงสี่ ปี ยึดและเจ็บตัวก็มีใครอยากยึด และเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่เขาไม่ไม่ได้ยึดกันมากๆเนี่ยเพราะอะไรก่อนปีที่แล้วเนี่ยเพราะอะไรรัฐบาลมีการผ่อนปลนเนี่ยครับพยายามยืดช่วยทางผู้ประกอบการผู้เช่าซื้อต่างๆอะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้ปริมาณยึด เมื่อปีที่แล้วก่อนปีที่แล้วนะครับยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ปีแล้วที่ สามแสนห้าหมื่น ปีนี้ก็มาสัก สามแสน คัน นะครับ และเขาถามต่อว่า ในรถของเก๋ง กับกระบะปริมาณเป็นยังไงข้อเท็จจริงในลานเราคือ ก่อนหน้านั้นเนี่ยรถเก๋งเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รถกระบะเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ณปัจจุบันคือกระบะกับเก๋งเนี่ยก็ราคา เขาเรียกว่ายอดยึดเนี่ยประมาณ ห้าสิบห้าสิบ นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่ายอดยึดภาพเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของรถกระบะแปลว่าเศรษฐกิจไม่ดีชาวบ้านไม่ดีแน่นอนอันนี้คือข้อเท็จจริงเลยอันนี้ต้องอธิบายก่อน คราวนี้ก็มีประเด็นอีกที่เพื่อนๆถามมาว่าเอ๊ะทำไมข่าวออกไปว่ารถเนี่ยรถที่เข้ามายึดในลานเนี่ยรถ แปดหมื่น ทุกคันเลยเหรออันนั้นไม่จริงนะครับคือคือต้องดูข่าวก่อนว่าที่ผมพูดไปว่าผมให้สัมภาษณ์เฉพาะข่าวสิบกว่าช่องแค่นั้นฉะนั้นใครจะเอา ภาพไปตัดแปะ ในช่องอื่นเนี่ยผมก็ไม่สามารถไปห้ามเขาได้หรือหรือไม่ให้เขาทำได้ฉะนั้นเขาอาจจะให้ข้อมูลที่ไม่ตรงมั่วจริงครับแต่ผมไม่ได้มาจากปากผมแน่นอน ฉะนั้นมันมีไฟแนนซ์ชื่อโอริโคครับพูดตรงไปตรงมาเลยโอริโคเนี่ยรถเขาค้างอยู่สต็อกเนี่ยก็เยอะพอสมควรแล้วก็มีการขายไม่ได้ประมาณปีกว่าแล้วเป็นรถปีเก่าประมาณว่าสิบกว่าปีขึ้นแล้วกันนะครับเขาก็เลยปรึกษาทั้งสมาคมเองก็ตามทั้งลานประมูลเองก็ตามปรึกษาไฟแนนซ์ต่างๆก็ตามก็เขาไปทุกที่อ่ะว่าจะทำไงให้ขายได้ฉะนั้นราคาที่แท้จริงของปีที่แล้ว ไม่ปรับราคาลง เป็นเวลาหนึ่งปีก็ขายไม่ได้ ฉะนั้นเขาก็เลยถามว่าต้องทำไงก็ต้องให้ปรับราคาลงไป ตัวเลขที่ส่งมาทั้งหมดสองร้อยห้าสิบสามคันถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นรถใหม่ห้าสิบกว่าคันรถเก่าสองร้อยกว่าคันฉะนั้นไอ้สองร้อยคันนั้นนะปรับราคาลงประมาณ สิบห้าจุด เก้า ล้าน เป๊ะๆเลย ก็เท่ากับ ราคาปรับลงไปคันละ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ข่าวก็ไปออก แปดหมื่น บาทกลมๆก็ไม่ผิด เพราะมันลงปรับเฉพาะโอริโคเจ้านั้นแต่ถามว่ามันไม่ใช่ทุกคันผมไม่เคยให้สัมภาษณ์ว่าทุกคันปรับราคาลงหมด แปดหมื่น บาทไม่เคยโคมข่าวครับบอกว่าทางเราพูดมันมัน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอาจจะกระตุกบ้างอะไรบ้าง นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับเนื่องจากว่ารีวิวไลฟ์สดอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับเน็ตค่อนข้างมีปัญหาอยู่ตอนนี้ นะครับโอเคคนดูประมาณแปดร้อยถึง หนึ่งพัน คน อ่าผมพูดต่อแล้วกันนะครับมันอาจจะติดขัดบ้างเดี๋ยวไปตัดต่อคลิปให้มันแบบสมบูรณ์แล้วกัน ฉะนั้นในเรื่องของรถที่ปรับราคา แปดหมื่น บาทนะครับก็เป็นของ โอริโค ประมูลเมื่อวันที่ สิบห้า นะครับที่ผ่านมานะครับก็ปรับราคาลงไปทั้งหมด สิบห้าล้านจุดเก้า ประมาณนี้ครับตกคันประมาณสัก เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทก็แปดบาทก็เรื่องจริงเป็นเรื่องจริงแต่ไม่ใช่ว่ารถทุกคันในลานประมูลแล้วปรับราคาทุกคัน แปดหมื่น ไม่ใช่นะครับอันนั้นอันนั้นมันไม่ได้มาจากที่ผมนะครับใครไปโพสอะไรผมไม่รับรู้นะครับและรถที่ขายได้เนี่ยคือรถปีใหม่ๆผมก็ให้สัมภาษณ์ไปว่ารถปีใหม่ๆคือรถที่ขายได้รถปีเก่าขายไม่ค่อยได้ก็เรื่องจริง ไม่ใช่รถทุกคันราคาตกบทไม่ใช่รถที่สวยปีใหม่ขายได้รถที่ปีเก่าและสภาพไม่ดีขายไม่ได้ก็คือเรื่องจริงอีกอันนี้คือให้สัมภาษณ์แบบนี้ไป นะครับและมีรถอยู่คันหนึ่งที่เปิดราคาศูนย์บาทเป็นรถ Cefiro ปีประมาณ สองพันเนี่ยครับเกียร์ออโต้รถขับได้รถสวยเลย ประมูลไม่จบ ก็เรื่องจริงรู้สึกจะประมาณวันที่ สิบเจ็ด หรืออะไรประมาณนี้ครับประมูลไม่ได้มีคลิปวิดีโอให้ดูเลยว่าประมูลแล้วแต่ขายไม่ได้เพราะไม่มีคนยกสู้ประมูลก็เป็นเรื่องจริง ค่าดำเนินการหมื่นหนึ่งประมูลไปศูนย์บาทถ้าคนเอาจ่ายค่าดำเนินการหมื่นหนึ่งก็เท่ากับรถคันนั้นราคา หนึ่งหมื่น บาทแต่จะไปซ่อมอีก สองหมื่น สามหมื่น เราก็ไม่รู้อีกถูกไหมครับเพราะว่าเวลาให้ข่าวเราให้ข้อมูลเต็มแต่ว่านักข่าวคงไม่ได้เอาคำพูดเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งชั่วโมงไปออกข่าวคงไม่ใช่ ฉะนั้นต้องเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าเวลาตอนให้ข่าวผมให้ข่าวแบบถูกต้องครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นักข่าวอาจจะตัดเป็นช่วงๆทำให้เพื่อนๆอาจจะมีผลกระทบเต็นท์รถบางบางที่อาจจะแบบเอาลูกค้าเอาเอาไปพูดว่าเอ้ยทำไมราคา ทุกคันรถสองแปดหมื่นหมดเลยเวลาไปต่อเต็นท์ไปต่อ แปดหมื่น มันก็ไม่ได้เพราะตอนที่ให้ข่าวไปก็บอกเขาเหมือนกันว่าเต็นท์ดีมีคุณภาพมันก็เยอะนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ทุกเต็นท์เป็นเต็นท์ไม่ดีไม่ใช่แล้วรถเขามีสต็อกอยู่แล้วเนี่ยก็ก็คุยเขาดูแล้ววิธีการจะทำไงให้เต็นท์อยู่รอดได้ผมก็อธิบายไปในข่าวในสื่อก็บอกไปว่า มีสต็อกให้น้อยขายให้ไวขายทุกเงื่อนไข เมื่อก่อนอาจจะกำไรเยอะวันนี้เขาแทบจะไม่กำไรอยู่แล้วคุณไปซื้อเต็นท์ที่มีคุณภาพคุณไปซื้อเลยผมก็ให้ข่าวแบบนี้ไปแต่นักข่าวเขาไม่ได้เอามาพูดนะครับต้องบอกเพื่อนๆก่อนเขาไม่ได้เอาไปพูดทุกคำพูดที่ผมพูดฉะนั้นผมยืนยันเลยผมไม่มีการบิดเบือนข้อมูลอะไรต่างๆการให้ข้อมูลบนบนออนไลน์อะครับถ้าเป็นการให้ข้อมูลที่ผิด บิดเบือนไม่ตรงข้อเท็จจริงเนี่ย ผิดกฎหมายพรบนะครับติดคุกเลยครับ คงไม่มีใครกล้าทำแบบนั้นและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทุกวันนี้เราเห็นอยู่แล้วว่าเต็นท์รถทำคอนเทนต์ยังไงกัน ก็คอนเทนต์แบบขายไม่ได้ลดราคาแทบจะแตกอยู่แล้วแทบจะทิ้งอยู่แล้ว ก็ข้อเท็จจริงทุกคนก็ทำคอนเทนต์แบบนี้ถูกไหมครับก็มันคือเรื่องจริง แต่ผมให้สัมภาษณ์ก็คือเรื่องจริงเพียงแต่เป็นเรื่องจริงอาจจะบนสื่อบนสื่อที่ที่คนเขาดูกันเยอะหน่อยนึงอะไรเงี้ยช่องสามไทยรัฐอมรินทร์อย่างเงี้ยครับเขาดูกันเยอะหน่อยไทยไทย ที บี เอส อย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบว่ากระแสสังคมก็อาจจะแบบมองว่าโอ้ทำไมรถมือสองเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ตกจริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตกทุกคันทุกรุ่น นะครับตั้งแต่ออกสื่อไปสองที่ที่ผ่านมาเนี่ย ราคาก็ไม่ถูกครับเอาตรงๆ ที่เขาบอกว่าเปิดถูกขายแพงจริงไม่ได้ปฏิเสธเลยครับ เราเปิดตามไฟแนนซ์สั่งมาและมันก็จบวิ่งอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ พอคนรู้ว่ารถมือสองถูกคนก็แห่มาถูกไหมครับ ฉะนั้น มันไม่มีคำว่าถูกสำหรับการแข่งขันบนโลกความเป็นจริงบนโลกที่ไม่มีการฮั้วกันนะครับ ฉะนั้นเปิดเราเปิดถูกจริงรถบางคันวิ่งแพงจริงแพงจริง แต่ถามว่า มีอยู่สองกลุ่มที่ซื้อหนึ่งซื้อไปใช้กับสองซื้อไปขาย คนซื้อไปขายก็สายซื้อเพื่อทำกำไร คนซื้อไปใช้ก็อยากได้ของดีราคาถูก นะครับแต่แน่นอนเต็นท์เขาซื้อไปขายเขาต้องมีกำไรบ้างอันนี้ก็ต้องให้ให้เครดิตเข้าไปเต็นท์ดีๆมีเยอะแต่ลูกค้าบางคนผมไม่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์เขาได้ว่าคุณต้องดูคลิปให้ครบก่อนนะ แล้วค่อยไปต่อราคาไฟแนนซ์ผมไปกำหนดอย่างนั้นไม่ได้เพราะบางไฟแนนซ์บางโทษทีไปต่อราคาเต็นท์รถเพราะบางเต็นท์รถอ่ะก็ยังดูคลิปสั้นๆเลยแล้วก็แล้วก็วิจารณ์แล้วถูกไหมครับซึ่ง ผมอ่าผมเข้าใจนะครับเพราะถ้าเป็นผมผมดูแค่นั้นผมก็รู้สึกโมโหเนาะผมเข้าใจต้องขอโทษด้วยผมขอโทษในมุมที่ว่า ในมุมที่ว่ารู้สึกอ่าทำให้วงการรถมือสองเนี่ยกระทบ แต่ผมยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงแน่นอนไม่มีโกหกสักเรื่อง นะครับแต่ผมไม่สามารถไปบอกสื่ออื่นๆได้ให้ตัดแค่นี้แค่นี้ผมบอกเขาไม่ได้นะครับและบางสื่อหรือบางช่องก็เอาข้อมูลจากช่องสามไทยที เอสอมรินทร์หรือช่องเทรดเดอร์อะไรต่างๆ ไปตัด แล้วขยายให้มันพูดเวอร์ขึ้นไปอีกอ่าคนนี้ความซวยมันก็ลงผมสิครับถ้างั้นถูกไหมครับมันไม่มีเหตุผลอะไรหรอกครับเพื่อนๆในวงการเต็นท์รถทั้งหมดนะครับ สยามอินเตอร์การประมูลมีสมาชิกเกือบ สามพัน รายมันไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะไปทำรายธุรกิจรถมือสอง ถามหน่อยถ้าผมทำอ่ะมันมีอะไรดีกับทางสยามอินเตอร์หรือลานประมูลมันไม่มีอะไรดีครับมันไม่มีอะไรดีแน่นอน แต่มันคือเรื่องจริง ผมบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ ความจริงเหมือนเปรียบเหมือนหมอ ถ้าผมเป็นหมอและผมรู้ว่าเพื่อนๆที่ทำรถอยู่อ่ะกำลังเป็นมะเร็งอยู่ แล้วถ้าผมไม่พูดความจริง ผมไม่บอกว่าควรทำอย่างไรแล้วผมโกหกข้อมูลไปดีสวยหรูเลิศเลอวงการมือสอง perfect และท้ายสุดคนที่ฟังวันนี้แล้วไปตายในวันหน้าจะบอกว่ามึงโกหก ฉะนั้นความจริงมันก็เจ็บอย่างเงี้ยแหละครับ แต่ผมก็พูดในสื่อตลอดว่าวันนี้ยังไม่มีธุรกิจไหนที่ดีเท่ารถมือสองผมก็พูดในสื่ออย่างนี้เลย ฉะนั้น ข้อมูลที่พูดเนี่ยมันเยอะมากเลยถ้าพูดเยอะมากฉะนั้นทำธุรกิจมือสองดีไหมดีณปัจจุบันดีดีอีกสิบปีครับดีอีกสิบปีถามว่าราคามันต่ำแค่ไหนตอนนี้มันต่ำสุดไม่มีต่ำกว่านี้แล้วผมก็พูดตามความเป็นจริง มันมีแต่ขึ้นกับขึ้น แต่ผมก็บอกอยู่ว่าถ้ารถ อี วี เกิดดั้มราคาอีกหรือรัฐบาลบริหารไม่ดีราคามันก็ลง มันก็ข้อเท็จจริง ราคาขึ้นกับลงไม่ได้เกี่ยวกับสยามอินเตอร์ครับ มันขึ้นอยู่กับรัฐบาลขึ้นกับเศรษฐกิจขึ้นกับพวกเราทุกคนน่ะ ถ้าเรามีร้อยเราขอสินเชื่อแปดสิบ เราก็ไม่เป็นหนี้รถก็ไม่ยึด มันกลับมาเชื่อมต่อใหม่แล้วนะครับขอโทษทีมันหลุดหลุดหายหายผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเพราะว่าอันนี้มันเน็ตมือถือครับ เราไลฟ์สดจากออสเตรเลียด้วยพอดีมาเยี่ยมครอบครัวที่ออสเตรเลีย นะครับ อันไหนที่ตกประเด็นตรงไหนเนี่ยเพื่อนๆมีประเด็นอ่ะสามารถถามได้นะครับพิมพ์ถามได้เลยผมยินดี นะครับผมยินดีเลยตอบทุกคำถามที่เพื่อนๆค้างใจประเด็นไหนที่เพื่อนๆรู้สึกไม่สบายใจหรือได้ข้อมูลอะไรแล้วแบบในข่าวมันมันมันไม่ถูกต้องหรือไม่ชัดเจนก็สามารถถามได้นะครับทางผมเนี่ยเป็นตัวแทนของสยามอินเตอร์เนี่ยยินดีตอบให้นะครับทุกเงื่อนไขเลย นะครับ โอเค อ่าผมจะไปอีกเอ่อ รถที่ศูนย์บาทแล้วขายไม่ได้ก็บอกไปแล้วรถเกินสิบห้าปีจากสถิติที่ list มาเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยรถที่สิบห้าถึงยี่สิบปีเนี่ยจะขายอยู่คันนึงประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาทณวันนี้เนี่ยปีนี้ปีนี้สถิติเนี่ยราคาหายไปครึ่งหนึ่งนั่นคือรถปีเก่าเกินสิบห้าปีนะครับก็คืออยู่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท นะครับจากสถิติรถที่ขายได้มา สามพัน กว่าคัน อันนี้เฉพาะสายมิเตอร์นะครับที่อื่นผมไม่รู้นะครับว่าเป็นยังไงแต่ถามบอกว่ามาตรฐานประมูลทุกที่อะครับมันเหมือนเหมือนกันหมดอะครับ หรือใครจะเถียงว่าไม่เหมือนกันเพราะอย่าลืมสิครับว่าไฟแนนซ์เนี่ยส่งทุกที่ ถ้าที่ไหนไม่มีมาตรฐานเขาจะส่งไหมครับเขาก็ไม่ส่งหรอกครับทุกคนมีมาตรฐานเดียวกันหมดแล้วราคาก็ใกล้เคียงกัน จะสวยหรูสูงกว่าก็ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครหรอกครับสูงกันเป็นแสนไม่มีหรอกครับมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับมาตรฐานไฟแนนซ์เขาเป็นบริษัทมหาชนกันเขามีมาตรฐานในการส่งอยู่แล้ว ถ้าที่ไหนมีมาตรฐานเขาก็ไม่เอาครับแต่ไฟแนนซ์ทุกที่เขามองเหตุผลครับเขาใช้เหตุผลเป็นหลักไม่ใช่ใช้อารมณ์ ฉะนั้นเหตุผลเนี่ยคุยกันที่เหตุผลผิดตรงไหนตรงไหนต้องปรับปรุงตรงไหนต้องแก้ไข แล้วเสพข่าวต้องดูว่าข่าวนั้นน่ะ สมบูรณ์แบบไหมใครเป็นคนเอาออกไป ถูกไหมครับผมไม่ได้เป็นคนโพสต์ อะไรที่ทางสยามอินเตอร์โพสต์ต้องรับผิดชอบ อะไรที่สยามอินเตอร์ให้ข่าวต้องรับผิดชอบ แต่ถ้าใครก๊อปจากชาวบ้านมาแล้วไปโพสต์ต่ออีกทีนึงแล้วแก้ข้อมูล แล้วบอกสยามอินเตอร์เป็นคนโพสต์ไม่ใช่อันนั้นไม่เกี่ยวกัน ในแง่กฎหมายเขาเข้าใจอยู่แล้วนะครับฉะนั้นผมยืนยันนะครับว่าผมเนี่ย เติบโตจากวงการรถมือสองมานะครับยี่สิบสามปี นะครับจากเต็นท์รถทำบริษัทประมูลมา สิบยี่สิบ ปีนะครับมีวันนี้ได้ต้องขอบคุณเพื่อนๆเต็นท์รถทุกคนนะครับต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับต้องขอบคุณไฟแนนซ์ทุกท่านที่ส่งรถให้กับสยามอินเตอร์วันนี้เราขายรถเดือนนึงเนี่ยเกือบแสนคันเนี่ยถือว่าเยอะมากก็เอาเป็นว่าหนึ่งในสามเราก็ติดนะครับเราติดหนึ่งในสามแน่นอนนะครับแล้วราคาเราก็ไม่ได้แย่สาขาเราก็อันดับหนึ่งบริการเราก็พยายามปรับปรุงนะครับฉะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ผมจะไม่รัก ธุรกิจรถมือสอง ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะทุบหม้อข้าว ตัวเอง แต่ ถ้าเราไม่พูดความจริงให้สังคมรู้เราไม่พูดความจริงให้ลูกค้ารู้ แล้วเราก็โกหกข้อมูลไปเรื่อยๆแล้วท้ายสุดอะ แล้วเราบอกว่าเรามีจรรยาบรรณ เรามีคุณธรรม ผมว่าไม่ใช่นะครับ เราพูดสิ่งที่ถูกสิ่งที่ใช่สิ่งที่ดี สังคมวันนี้ไม่รู้พรุ่งนี้ก็ต้องรู้ แล้วเราโตมาได้ทุกวันนี้ยี่สิบปีเนี่ยเพราะเราพูดความจริง มันอาจจะถูกต้องแต่ไม่ถูกใจ เพื่อนๆบางคน ก็ต้องขอโทษเพราะผมไม่สามารถไปพูดให้ถูกใจทุกคนได้ อันนี้บอกเพื่อนๆทุกคนเลยนะผมทำไม่ได้ เพราะเวลาไลฟ์สดไปเนี่ยมันมีประเด็นทั้งไฟแนนซ์ เต็นท์รถลานประมูลและผู้ซื้อใช้ และผมจะพูดยังไงครับให้ถูกใจทั้งสี่ฝ่ายมันเป็นไปไม่ได้ พูดมุมหนึ่งไฟแนนซ์ดีอีกมุมหนึ่งไฟแนนซ์ไม่ชอบ พูดมุมหนึ่งลานประมูลดีอีกมุมหนึ่งลานประมูลไม่ชอบ ฉะนั้นผมพูดได้อย่างเดียวคือข้อเท็จจริงครับข้อเท็จจริงอย่างเดียวเท่านั้นที่ทำปกป้องให้สยามอินเตอร์อยู่ได้ทุกวันนี้ยี่สิบปี นะครับแต่ถ้าไม่ถูกใจขอโทษขออภัยปรับปรุงแก้ไข แต่เรื่องจริงคือถ้าเต็นท์จะอยู่รอดได้ในอนาคตคืออะไรครับ ลดสต็อกให้น้อย ขา ลดราคาทุกเงื่อนไข เท่าไหร่ก็ขาย อันนี้มันเรื่องจริงอยู่แล้วครับแต่ว่ามันกระทบผมยอมรับ ว่าอาจจะกระทบสำหรับคนที่มีสต็อกเยอะๆตอนนี้อันนี้ยอมรับ แต่มันคือข้อเท็จจริงที่เราก็บอกว่าต้องพยายามทำแบบนั้นถูกไหมฮะ ถามว่าราคาเป็นยังไงตอนนี้ราคามันก็เริ่มนิ่งแล้วมันอยู่จุดต่ำสุดแล้วล่ะผมว่าต่ำสุดนะแต่มันต่ำสุดนะวันนี้ถ้าไม่มีรถยึดเข้ามามหาศาลนะและมันต่ำสุดนะเมื่อ อี วี ไม่ดั้มราคาลงนะหรือรัฐบาลไม่ไม่ทำอะไรบางอย่างเลยนะหรือไม่เกิดสงครามโลกนะอันนี้คือต่ำสุดแล้วนะแต่ถ้ามีปัจจัย สี่ห้า อย่างที่เกิดขึ้นในอนาคตผมก็ตอบไม่ได้ว่าราคาจะเป็นยังไง วันนี้ทุกคนต้องเอาตัวรอดผมเข้าใจแต่มันต้องตัวเอาตัวรอดบนความสง่าผ่าเผยครับ แต่ถ้าเราโกหกคน ให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ผมว่า ไม่โอเคครับผมว่าไม่โอเค คือถ้าสยามอินเตอร์จะมีปัญหาหรือมีประเด็นอะไรก็ตาม มันต้องเกิดจะเป็นจากความผิดพลาด แต่ไม่ควรเกิดประเด็นจากความไม่ถูกใจ ครั้งที่แล้วไลฟ์สดไปเนี่ย ทางผมเนี่ยทำคลิปไปเขี่ยไมค์ โดนโอ้โหเละเลยครับ แต่ก็มีคนเข้าใจนะครับก็ลบคลิปไปนั่งไลฟ์สดเนี่ยร้องไห้ครับ แต่วันนี้ไม่มีแล้วครับคำว่าร้องไห้สำหรับผมผมว่าแม่งไม่ไม่ใช่ละ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดแต่แค่ไม่ถูกใจแค่นั้นเอง ถ้าดูคลิปเต็มๆเนี่ยมันถ้าเพื่อนก็จะเห็นว่าเออผมได้พยายามอธิบายว่าให้ผู้บริโภคเข้าใจว่าเวลาซื้อรถ อย่าดูที่แค่เลขไมล์ ให้ดูที่สภาพมัน ถ้าเต็นท์รถเขาทำดีแล้วไมล์เท่าไหร่ช่างมันเถอะไม่ต้องสนใจไมล์เยอะก็คือซื้อเยอะแล้วเราซื้อถูกเราขายถูกโอ้ลูกค้า happy แต่ถ้าเราซื้อถูกแล้วเราย้อมแมวแล้วไปขายแพงๆเขี่ยไมล์อย่างเงี้ยอันนี้มันเฮ้ยเราต้องถามว่าเราควรปกป้องคนกลุ่มนี้หรือไม่ แล้วเราจะบอกว่าเราจะเป็นกลุ่มคนที่ทำให้สังคมรถมือสองดีขึ้นจริงหรือเปล่าครับ อันนี้ก็ฝากให้คิดเลยนะครับ แหมไม่รู้จะพูดไง โดนเพื่อเตะ ฉะนั้น ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็อยากอธิบายนะครับขอบคุณเต็นท์รถทุกเต็นท์ นะครับที่ซื้อรถกับสยามอินเตอร์มาโดยตลอด นะครับ บางท่านอาจจะไม่พอใจไม่มาประมูลกับสยามอินเตอร์แล้วก็ไม่เป็นไร เราก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่วันหนึ่งถ้าท่านอยากจะมาเราก็ยินดี เราก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรเลยนะครับเราเข้าใจทุกอย่างนะครับเราทำถึงระดับตรงนี้แล้วเนี่ยเราน้อมรับด้วยปริมาณรถขายปีเกือบแสนเนี่ยเราน้อมรับอยู่แล้วนะครับอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างอันนี้น้อมรับแต่ผมยืนยันว่าสยามอินเตอร์การประมูล ไม่ทำอะไรก็ตามที่ผิดกฎหมาย และไม่มีการให้ข้อมูลหรือข่าวสารอะไรที่เป็นเท็จ ในสังคมนี้เด็ดขาด อันนี้คือข้อเท็จจริงแน่นอน สิ่งที่เราพูดเจ็บ แต่เจ็บวันนี้ดีกว่าตายวันหน้า นะครับฉะนั้นผมก็อยากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่อยู่ในวงการรถทั้งหมดอ่ะ ก็สามัคคีกันดีอยู่แล้วครับผมว่าเป็นเรื่องที่ดี ทำสิ่งที่ถูกต้องเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังไงขอรบกวนช่วยดูคลิปนี้ให้จบ แล้วถ้ามีประเด็นไหนที่ ขาดตกบกพร่อง ก็สามารถคอมเมนต์ได้หรือผมพูดมุมไหนไม่ครบก็ก็คอมเมนต์กันได้ นะครับ ยังไงขอบคุณไฟแนนซ์ที่ยังส่งรถสยามอินเตอร์โดยตลอด นะครับยี่สิบปีที่ผ่านมา ไฟแนนซ์มาถามผมตอบได้ทุกประเด็น นะครับทุกท่านส่งมาขอบคุณมากมีเหตุและผลในการตอบหมด นะครับข้อเท็จจริงเป็นยังไงทุกคนรู้อยู่แล้ว นะครับ ทุกคน บางเรื่องพูดไม่ได้ผมเข้าใจ บางเรื่องพูดได้ก็พูดกันไป แต่แน่นอนแหละครับธุรกิจรถมือสองเป็นธุรกิจที่ดีวงการนี้น่ารักเพื่อนๆโอเค เฮฮาปาร์ตี้กันแต่ผมอาจจะไม่มีโอกาสเข้าไปเฮฮาปาร์ตี้อยู่ใน สมาคมอะไรเงี้ยแต่ก็คิดถึงเสมอ นะครับพี่วิชัยโทรมาหานะครับก่อนที่ไลฟ์สดเมื่อช่วงบ่ายๆก็ได้มีการคุยกันปรึกษาหารือพี่วิชัยเป็นประธานสมาคมรถใช้แล้ว แกก็น่ารักมากก็โทรมาแกเข้าใจผมก็อ่ะโอเคขอบคุณมากผมก็อธิบายไปแล้วผมก็ส่งหลักฐานข้อมูลให้หมดเลยนะครับ ว่าราคารถมือสองโอริโคส่งมารถคันละ แปดหมื่น จริงไหมราคารถเปิดศูนย์บาทแล้วขายไม่ได้จริงไหมนั่นคือแค่มุมมองเดียว นะครับรถสวยราคาแพงครับจบ รถสวยราคาแพงรถเน่าคนไม่เอาจบวันนี้ต้องรีบขายให้เร็วจริงเลยครับอันนี้คือเรื่องจริง นะครับผม ขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงครับทุกวันนี้มีชีวิตที่ดีได้เนี่ยต้องบอกเลยถ้าไม่ได้เต็นท์รถมาสนับสนุนเนี่ยซื้อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมบอกให้เลยผมก็ไม่ไม่มีวันนี้ครับผมขอบคุณเต็นท์รถทุกทุกทุกเต็นท์อะทุกเต็นท์เลยผมไม่แค่ไม่ได้ไป ทำความคารวะแค่นั้นเองแต่ก็ระลึกถึงแล้วผมก็เงียบปากเงียบคำมาสองปีไม่เห็นหรอครับผมไม่ค่อยออกสื่อไม่ค่อยอยากไลฟ์ไม่ค่อยอยากทำอะไรทั้งนั้นอ่ะอยู่เงียบๆแต่อยู่ๆนักข่าวมาสัมภาษณ์ ไม่รู้ความโชคดีหรือความซวยของสยามอินเตอร์เขามาสัมภาษณ์แล้วมาสัมภาษณ์ตั้งสิบสองถึงสิบห้าช่องเนี่ยเราก็ให้สัมภาษณ์ไปตามข้อเท็จจริงเพราะเราเป็นห่วงประชาชนเป็นห่วงเพื่อนๆเต้นรถมือสอง ด้านเอาคลิปไปตัดสั้นๆมาผมเลยซวยเลยคราวนี้ ก็ไม่เป็นไรก็อธิบายไปคลิปนี้ก่อนว่าจะชัดเจนกับเพื่อนๆนะครับ นะครับผมคิดว่าถ้าเราทำดีได้ดีแน่นอน นะครับแล้วถ้าทำอะไรไม่ถูกใจเพื่อนๆเต้นรถขอโทษขออภัย นะครับ มีอะไรจะพยายาม ให้ข้อมูลที่ กระชับ แล้วก็ ต้องไปย้ำนักข่าวตอนสัมภาษณ์ ว่าเอาให้มันแบบ ทุกมิติด้วย นะครับ อันนี้คือข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ ก็ฝากฝากเพื่อนๆแล้วก็ ลูกค้าทุกท่านที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี เอส เอ หรือเป็นแฟนคลับเต้นรถทุกที่ ก็วิธีการดูคนดี ง่ายมากๆครับ หนึ่งแม่งต้องพูดความจริง สอง มึงต้องพูดความจริง สาม มึงก็ต้องยิ่งพูดความจริง มีแค่นี้ครับ ทำธุรกิจพูดความจริงเท่านั้น แต่ให้ดูกาลเทศะว่าควรพูดตอนไหนและไม่ควรพูดตอนไหนแค่นั้นเอง พอดีผมเสือกพูดเร็วไป นะครับแค่นั้นเองต้องขอโทษด้วยสมาคมรถมือสองเปิดมาเกือบสิบปีแล้วดีนะครับสมาคมรถมือสองเป็นสมาคมที่ดีมากผมยังอยากกลับเข้าไป ถ้ามีโอกาสก็ ขออนุญาตเข้าไป สมาคมนะครับจะได้เป็นผู้ผู้หนึ่งในการช่วยเหลือสมาคมแล้วถ้าทำอะไรที่สมาคมรู้สึกไม่แฮปปี้ต้องขออภัยด้วย นะครับฉะนั้น คลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับสิ่งที่ผมให้สัมภาษณ์ไปทั้งหมด พูดเยอะกว่านี้ ให้ข้อมูลที่แท้จริงแต่เขาตัดสั้นไปนะครับบางคนก็ไปทำเป็นกระแสเกาะกระแสกันความซวยเรามาอยู่ที่เรา ยังไงขอบคุณมากนะครับยังไงเพื่อนๆที่ติดตามสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้หกโมงเย็นมีประมูลรถนะครับรถสวยเลยครับ หนึ่งร้อยคันเกรด A กิฟกิฟเรียกว่าล้างตั้งขายเลยครับ เรียนเชิญนะครับ หนึ่งพันสองร้อย คนวันนี้ขอบคุณนะครับจากออสเตรเลียสยามอินเตอร์การประมูล เอ็ม เอส ไอ เอ ขอบคุณนะครับนอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ